เมืองคนดี อนุสาวรีย์เราสู้ คู่พระสยามเทวาธิราช ดูธรรมชาติผาแดงแหล่งเรียนรู้ ประตูสู่อินโดจีน โรงเรียนบ้านหนองเสม็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 จัดการศึกษาตามหลักสูตรการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยเน้นการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านหนองเสม็ด ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลลำนางรอง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำพัฒนา เอกลักษณ์ของโรงเรียน ประพฤติดี มีมารยาท อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย โรงเรียนบ้านหนองเสม็ด มีการจัดการศึกษาออกเป็น 2 ระดับ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้านคือ บ้านหนองเสม็ดหมู่ที่ 3 และหมู่ 15 มีบุคลากรในโรงเรียนทั้งหมด 11 คน บุคลากรชาย 7 คน และหญิง 4 คน ข้อมูลนักเรียนปีการศึกษา 2556 มีนักเรียนทั้งหมด 153 คน ชาย 85 คน และหญิง 68 คน โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนบ้านหนองเสม็ด บริหารจัดการโดย สิบตรีอุดม วรรณวิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเสม็ด แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มงานคือ 1. บริหารงานวิชาการ นายสุทัศน์ อันสา ครูชำนาญการพิเศษ 2. บริหารงานงบประมาณ นายพิทักษ์ เทือนสุทน ครูชำนาญการพิเศษ 3. บริหารงานบุคคล สิบตรีอุดม วรรณวิเศษ 4. บริหารงานทั่วไป นางมะลิโคนโล ครูชำนาญการพิเศษ ด้านนโยบาย โรงเรียนได้กำหนดทิศทางการจัดการศึกษาไว้ในวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ เพื่อพัฒนาโรงเรียนโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 ด้านบริหารงานวิชาการ โรงเรียนมีแผนงาน โครงงาน กิจกรรม เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นกระบวนการ โครงงาน เช่น การร้อยมาลัย การจัดสวนถาด การเลี้ยงสัตว์ การปลูกพืชสวนครัว ทำให้ผู้เรียนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ด้านบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผนการบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษาที่สอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักความพอประมาณและมีเหตุผล ด้านบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีการจัดการบริหารงานอาคาร สถานที่ และจัดการแหล่งเรียนรู้ รวมทั้งประสานสัมพันธ์กับชุมชน ให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ การได้รับการสนับสนุนจากชุมชน เช่น งานผ้าป่าสามัคคี ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรโรงเรียนบ้านหนองเสม็ด ได้จัดทำโดยยึดหลักหลักสูตรแกนกลาง หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และมีการปรับปรุงหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีการแนะแนวรวมทั้งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อติดตามผล แล้วนำผลมาพัฒนากิจกรรมของโรงเรียน โรงเรียนมีแผนงานโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ด้านแหล่งเรียนรู้ การทัศนศึกษานอกสถานที่ โรงเรียนบ้านหนองเสม็ด มีแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญคือ 1. พระสยามเทวาธิราช เป็นที่เคารพสักการะของชุมชนและประชาชนทั่วไป 2. ศาลเจ้าพ่อขุนเพชร เป็นที่เคารพสักการะนับถือของชุมชน 3. จุดชมวิวผาแดง เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีทัศนียภาพที่สวยงาม การทัศนศึกษานอกสถานที่ เยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ทำให้ผู้เรียนได้ประสบการณ์ตรง และเป็นสื่อการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านการพัฒนาบุคลากร โรงเรียนมีแผนงานโครงการพัฒนาบุคลากร การจัดประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรมีความรู้ ด้านความสำเร็จ การจัดการเรียนการสอนโดยยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข ผลลัพธ์ในกิจกรรมหลายๆ กิจกรรม เช่น ชนะเลิศการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ปีการศึกษา 2556 ชนะเลิศในระดับเขตพัฒนาคุณภาพโนนดินแดง 1. การแข่งขันเครื่องร่อนกระดาษพับ ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ระดับเหรียญทองแดง 2. การแข่งขันวาดภาพระบายสี ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ระดับเหรียญทองแดง 3. การแข่งขันขับร้องเพลงไทยสากลเดี่ยวหญิง ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ระดับเหรียญทอง 4. การแข่งขันร้องเพลงสากลเดี่ยวชาย ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ระดับเหรียญทอง 5. การแข่งขันร้องเพลงพระราชนิพนธ์เดี่ยวหญิง ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 เหรียญทอง 6. การประกวดขับขานประสานเสียง ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ระดับเหรียญทอง 7. การประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ระดับเหรียญทอง 8. การแข่งขันการจัดสวนถาดแบบแห้ง ประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ระดับเหรียญทอง ชนะเลิศในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 1. การประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ระดับเหรียญทอง 2. การแข่งขันการจัดสวนถาดแบบแห้ง ประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ระดับเหรียญทอง 3. การประกวดขับขานประสานเสียง ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ระดับเหรียญทอง ชนะเลิศในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 63 ณ จังหวัดนครพนม การประกวดขับขานประสานเสียง ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ระดับเหรียญเงิน